อ่ะโอเคนะครับข้อห้าจากแบบรูปต่อไปนี้นะครับ มีแบบรูปมาให้โดยการให้เหตุผลแบบอุปนัยถามว่า สอง เอ ลบ b บวก c มีค่าเท่ากับเท่าไรต่อไปนี้นะครับ ค่า a b c อยู่ทาง ขวามือเห็นไหมครับ อ่ะก็สังเกตตัวเลขชุดไหนน่าจะช่วยเราในการหาคำตอบได้ครับ ชุดไหนครับ ชุดแรกคืออะไรครับ คือ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดไปเรื่อยๆจนถึงเจ็ดสิบเจ็ด มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรมันคือลักษณะเป็นยังไง เออมันคือ เพิ่มขึ้นทีละ เจ็ดหรือมันคืออะไรนั่นเองนี่ มันคือ คือ
อุปนัย
คือ เจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดตัวต่อไปคืออะไร ยี่สิบแปดเออมันคืออะไรเนี่ยที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ย มันคือ คูณมันคือคูณก็คืออะไร เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่ยี่แปดอ่ะมันคืออะไร
มันคือแม่เจ็ดครับ
มันคือสูตรคูณแม่เจ็ดใช่ไหมครับ เจ็ดคูณอะไรถึงได้เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ดแสดงว่าสิบเอ็ดคือตัวไหน
สิบเอ็ด สิบเอ็ดคือ C ครับ แมนบอ
จะหันมาถามฉันทำไมล่ะ ฉันถามแกแล้วแกหันมาถามฉันทำไม สังเกตครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ด ไม่มันไม่มีไม่มีเจ็ดสี่ไม่มีเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดคือ เออเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม Can you see เจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเจ็ดคูณสิบเอ็ด A ต้องเป็น สิบเอ็ด อ่าเพราะฉะนั้น B ตัว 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 B ดูจากไหนครับ ตัว B ดูจาก ตรงกลางใช่ไหมสอง สี่ หก สูตรคูณแม่อะไรเนี่ย
แปด แม่สอง
แม่สองใช่ไหมสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก สอง สิบเอ็ดเป็น ยี่สิบสอง อ่ะเพราะฉะนั้นลองตอบสิตัว C คือเท่าไหร่ จริงบ่
สี่สิบสี่ครับ
อ่าตัว C คือ สี่สิบสี่ นะสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองเพราะฉะนั้นสี่คูณสิบเอ็ดใช่ไหมสี่คูณสิบเอ็ดก็ต้องเป็นสี่สิบสี่ นั่นก็คือ A คือเท่าไหร่ครับ A คือ สิบเอ็ด B คือ A คือสิบเอ็ด B คือ ยี่สิบสอง C คือ สี่สิบสี่โจทย์อยากได้อะไรครับ โจทย์ถามหา สอง A ลบ B บวก C แทนค่าครับ สอง A A คือ สิบเอ็ด ลบยี่สิบสองบวกสี่สิบสี่ สองคูณสิบเอ็ด สองคูณสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองกับยี่สิบสองก็ลบกัน เดี๋ยวเตะเลยยี่สิบสองลบยี่สิบสองเหลือหนึ่ง
ศูนย์ครับ
เออตายแล้วพวกเอง เอาความรู้เรื่องการคูณการหารตีกันด้วยหมดเหลือ
ศูนย์
แล้วก็บวกกับ ได้
ได้สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ตอบข้อ สี่โอเค